อัปเดตอาการบาดเจ็บของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ในเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโร บุกไปเสมอกับโชนันเบลเบเล่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จากรายงานผลการสแกน ปรากฏว่าโชคดีนะครับที่เจชนาธิปของเราไม่ได้รับบาดเจ็บ ที่รุนแรงมากนะครับ โดยทีมแพทย์ ได้สแกนออกมาแล้วปรากฏว่า มีเพียงอาการหัวเข่าซ้ายยืดเพียงเล็กน้อย ซึ่งก็เกิดจากการที่เจชนาธิปของเราปะทะอย่างหนักนะครับกับผู้เล่นโชนันเบเวเล่นะครับ แล้วก็ลงความเห็นว่าสมควรให้เจชนาธิปเนี่ย ได้พักผ่อนก่อนนะครับ แต่ ก็ไม่ได้ระบุว่า จะพักนานแค่ไหน โดยหลังจากนี้ต้องคอยติดตามแล้วก็ประเมินอาการเป็นระยะนะครับ ถึงจะบอกได้ว่าเจชนาธิปจะกลับมาลงสนามได้อีกเมื่อไหร่ ก็ต้องขอให้ เป็นกำลังใจให้กับเจชนาธิปเนื่องจากว่า เป็นตัวหลักให้กับ ซัปโปโรแล้วก็ทีมชาติไทย ซึ่งมีคิวที่จะลงแข่งคัดบอลโลกในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ เจชนาธิปหายไวๆแล้วก็กลับมาลงสนามได้เหมือนเดิมนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ